Hi everyone, welcome to English Class by Teacher Net นะคะ Today we learn about count นะคะ count ที่แปลว่าการนับ ทีนี้เราจะมานับเลขกันนะคะ twenty to fifty ก็คือ ยี่สิบ ถึง ห้าสิบ นั่นเองนะคะ มาดูตัวแรก twenty twenty ยี่สิบ นะคะ twenty-one ยี่สิบเอ็ด twenty-two ยี่สิบสอง twenty-three ยี่สิบสาม twenty-four ยี่สิบสี่ twenty-five ยี่สิบห้า twenty-six ยี่สิบหก twenty-seven ยี่สิบเจ็ด twenty-eight ยี่สิบแปด twenty-nine ยี่สิบเก้า thirty สามสิบ forty สี่สิบ fifty ห้าสิบ นักเรียนสังเกตดู ถ้าเขียนคำว่า twenty นะคะ twenty ก็คือ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ แต่ถ้านักเรียนอยากจะเป็น twenty-one หรือ ยี่สิบเอ็ด เธอก็ต้องเพิ่มคำว่า one ไปนะคะ เพิ่มคำว่า one ถึง nine เราจะได้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ตัวเลขนะคะ ทีนี้ถ้าเป็น สามสิบ อ่ะ สามสิบ สามสิบ ก็จะเป็น thirty ใช่ไหมคะ ถ้าจะเป็น สามสิบเอ็ด ก็ต้องเป็น thirty-one นะคะ เราจะได้เลข สามสิบเอ็ด ขึ้นมา forty เหมือนกัน ก็จะเป็น forty-one ก็เริ่ม สี่สิบเอ็ด ถึง nine นะคะ nine ก็คือ สี่สิบเก้า แล้วก็มา ห้าสิบ นะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด ห้าสิบ ตัวเลขนะคะ ทีนี้คุณครูบอกว่า read and learn นะคะ เรียนแล้วก็อ่านนะคะ โอเค มาดู how many ประโยคการใช้ how many how many แปลว่าเท่าไหร่นะคะ เด็กๆ แปลว่าเท่าไหร่ เขาบอกว่าการใช้ how many เราใช้กับการถามปริมาณนะคะ how many บวกด้วยคำนามพหูพจน์นะคะ คำนามพหูพจน์จะต้องมีการเติม s หรือ es นะคะ ตัวอย่างคำถาม How many pens are there? สังเกตคำว่า pen มีอะไรคะ มี s ถ้ามี s แสดงว่ามันมีมากนะคะ มีมากนะคะ มีเยอะนะคะ นักเรียนดูรูปภาพ มีปากกาทั้งหมด สาม แท่งใช่ไหมคะ สาม แท่ง ดังนั้นมันมีมากหรือมีน้อยคะ มีมากนะคะ คุณครูถามนักเรียนว่า how many pens are there ซึ่งจะแปลว่ามีปากกาจำนวนเท่าไหร่นะคะ มีปากกาจำนวนเท่าไหร่ เวลาตอบนะคะ ตัวอย่างคำตอบ เราจะต้องเอาคำว่า are there มาเขียนใหม่เป็น there are ตามด้วย number ก็คือตัวเลขนะคะ นักเรียนจะต้องนับสิ่งของนั้นว่ามีจำนวนเท่าไหร่ ตามด้วยสิ่งของนั้นนะคะ ตามด้วยสิ่งของนั้น ตามด้วยสิ่งของและต้องมี s ด้วยนะ ทีนี้คุณครูกำหนดตัวเลขมาให้คือ three มีทั้งหมด สาม แท่ง one two three three และให้คำว่า pen มา pens นะคะ ดังนั้นคำตอบที่จะได้ก็จะเป็น there are three pens there are three pens ก็จะแปลว่ามีปากกา สาม แท่งนะคะ สาม แท่ง ต่อไปมาดูตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่าง คุณครูถามว่า how many rulers are there how many rulers เห็นไหม ไม้บรรทัดมีเท่าไหร่ สอง นะคะ two คำว่าไม้บรรทัดคือคำว่า ruler เราเติม s ไปให้มันด้วยเป็น rulers นะคะ ก็จะได้ประโยคว่า there are two rulers นะคะ There are two rulers นะคะ แปลว่ามีไม้บรรทัดอยู่สองอัน ต่อมา guess count ask and answer นะคะ ให้นักเรียนเดาและช่วยกันนับและก็ตอบคำถาม มาดูข้อที่หนึ่ง How many pens are there? How many pens are there? ทุกคนลองช่วยกันนับ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen ทั้งหมดมี สิบสาม แท่งดินสอ อ่ะ เราลองมาช่วยกันเขียนก่อน ช่วยเขียนประโยค เขียนว่าอะไร There are ใส่อะไรคะ จำนวนก็คือ thirteen นะคะ thirteen thirteen ตามด้วยสิ่งของคือคำว่า pencils อ่า เราก็จะได้คำตอบแล้ว There are thirteen pencil นะคะ ต่อไปข้อที่สอง How many eraser are there? How many eraser are there? เขาถามว่า ยางลบมีจำนวนเท่าไหร่อ่ะทุกคนช่วยกันนับ one two three four five six seven eight nine ten. How many eraser are there? มีเท่าไหร่ ten ใช่ไหมก็เขียนเลย There are ten eraser นะคะ ใส่คำว่า eraser เติม s ให้มันด้วย อย่าลืมจุด ได้คำตอบแล้วว่ามียางลบทั้งหมด สิบ ก้อนนะคะ ต่อไปข้อที่ สาม ข้อที่ สาม นะคะ How many windows are there? How many windows are there? What does it mean? Window แปลว่าอะไรเอ่ย หน้าต่าง อ่ะช่วยกันนับ one two three มีเท่าไหร่ three window ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอามาเขียนเป็นประโยคยาวๆ There are three window. There are three windows นะคะ แปลว่ามีหน้าต่างจำนวน สาม บาน Next ข้อต่อไป How many books are there? How many books are there? มีหนังสือจำนวนกี่เล่ม One two three four five six seven eight nine ten มีทั้งหมด สิบ นะคะ สิบ เล่ม เราก็เขียนประโยคไปว่า There are ten books นะคะ books มี s ด้วย ได้ประโยคแล้ว ได้คำตอบแล้วว่า There are ten books นะคะ มีหนังสือ สิบ เล่ม ข้อสุดท้าย the last one. How many brooms are there? How many brooms are there? Broom แปลว่าไม้กวาด มีจำนวนเท่าไหร่อ่ะ one two three four five six seven eight nine ten มีจำนวน สิบ นะคะ สิบ อัน เราก็เขียนประโยคเลย ใช้เหมือนเดิม There are ten อ่ะ เขียนคำว่า ten ไป broom ตามด้วยคำว่า broom นะคะ brooms นะคะ There are ten brooms มีไม้กวาดจำนวน หก อันนะคะ ยากหรือเปล่า ยากไหม อย่าลืม ถ้าเขาถาม how many แล้วตามด้วยคำนามพหูพจน์ นักเรียนจะต้องตอบเป็นประโยคยาวๆว่า there are นะคะ ตอบเป็นประโยคว่ายาวๆว่า there are ตามด้วย number แล้วก็ตามด้วยสิ่งของ ซึ่งนักเรียนจะต้องนับจำนวนสิ่งของนั้นถึงจะเขียนเป็นประโยคได้ คุณครูหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้จากการชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ